ภายใต้ผ้ากาสาวพัสที่มน ในมุมมืดของกุฏิไม้เก่าที่เกือบจะร้างผู้คน ใครจะรู้ว่านี่คือที่สถิตของพยัคฆ์ร้ายแห่งกรุงเก่า พระหลวงตาที่โลกเกือบจะลืมเลือน แต่เทพยดาต้องสยบให้แก่ตบะบารมี เตรียมพบกับตำนานปาฏิหาริย์ที่ยังมีลมหายใจ เรื่องราวเสือซ่อนเล็บที่คมกล้าที่สุดแห่งทุ่งอุทัย เสือซ่อนเล็บแห่งทุ่งอุทัย หลวงตาจีวรเหล็ก นานมาแล้วในยุคที่กรุงเก่าอยุธยาอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของพระเวทและอาคม ท่ามกลางทุ่งกว้างที่แดดแผดเผาจนดินแห้งระแหง มีวัดเก่าแก่อยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าวัดขุนทิพย์ตั้งอยู่อย่างสงบสงัดภายในกุฏิไม้เขี้ยมหลังเล็กที่ดูใกล้พังพินิจ มีพระหลวงตาองค์หนึ่งรูปร่างสันทัดผิวเข้มกล้านแดดนั่งนิ่งสนิทประดุจรูปสลักหิน ท่านคือหลวงปู่โปร่งทิตธรรมโม พระที่ชาวบ้านมองว่าธรรมดาที่สุดแต่ในโลกของจิตตานุภาพท่านคือเสือซ่อนเล็บผู้สืบทอดวิชาสายวัดหนัง และตำรับกรรมฐานมัชฌิมาอันลึกลับ ในวันที่มีพิธีมหาพุทธาภิเษกณใจกลางเมืองอยุธยาท้องฟ้าเหนือโบสถ์เก่ากลับมืดครึ้มอย่างประหลาด เกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงจากทั่วทุกสารทิศถูกนิมนต์มานั่งปลุกจนเต็มอาสนะ ชาวบ้านนับพันต่างเบียดเสียดรุมล้อมพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในหน้าหนังสือพิมพ์ บ้างก็เข้าไปกราบขอของดี บ้างก็ส่งเสียงเอะอะด้วยแรงศรัทธา ทว่าที่มุมมืดท้ายอาสนะ หลวงปู่โปร่งนั่งอยู่อย่างเงียบเชียบ จีวรของท่านสีเข้มคล้ำและรุ่งริ่งตามขอบชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาแล้วถากถางด้วยวาจา ดูหลวงตาองค์นี้สิมานั่งเป็นไม้ประดับพิธีหรืออย่างไรท่าทางจะไม่มีวิชาอาคมอะไรเลย คำพูดนั้นแรงพอที่จะให้พระหนุ่มองค์ข้างๆใจเสีย แต่หลวงปู่โปร่งกลับเผยยิ้มที่มุมปากแววตาของท่านไม่ได้ไว้ติ่งต่อโลกธรรมใดๆเมื่อถึงช่วงพักครึ่งพิธีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นการดูหมิ่นในพุทธบารมี หลวงปู่โปร่งท่านจึงขยับตัวช้าๆท่านหยิบกรรไกรเหล็กที่วางอยู่ข้างตัวขึ้นมาท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ที่จ้องมองอย่างสงสัย ท่านรวบจีวรของท่านขึ้นมาแล้วก็ตัดดังฉับฉับ ท่านตัดจีวรผืนที่ครองอยู่ออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกองอยู่บนพื้น คนรอบข้างอุทานด้วยความตกใจ หลวงตาสติเสียไปแล้วเหรือหลวงปู่ไม่ตอบคำท่านหลับตาลงนิ่งสนิทเข้าสู่สมาบัติอันล้ำลึกที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากสายสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน ลมหายใจของท่านดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ทันใดนั้นท่านรวบรวมลมปราณแล้วก็เป่าพรวดเป่าคาถาที่สืบทอดมาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังลงไปยังกองเศษผ้านั้นภาพที่ปรากฏสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวัด เศษผ้าที่ขาดวิ่นกลับปลิวว่อนขึ้นไปในอากาศเหมือนฝูงผีเสื้อเหลืองทองพวกมันหมุนวนรอบตัวหลวงปู่ด้วยความเร็วสูงจนมองเห็นเป็นลำแสงก่อนจะพุ่งกลับมาประสานกันที่ร่างของท่านเพียงพริบตาเดียว จีวรผืนเดิมที่ถูกตัดกระจัดกระจายกลับมาเรียบเนียนไร้รอยเย็บไร้รอยตำหนิแข็งแกร่งประดุจเกราะทองคำท่ามกลางสายตาชาวบ้านรวม200ยืนอ้าปากค้าง บางคนถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกราบกับพื้นดินความอัศจรรย์ยังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อกลุ่มเด็กวัดแอบไปดูท่านที่หลังโบสถ์ หลวงปู่โปร่งท่านรู้วาระจิต ท่านจึงหยิบก้อนดินเหนียวจากพื้นมาปั้นลวกๆแล้วก็เสกเป่า พริบตาเดียวก้อนดินก็กลับกลายเป็นตั๊กแตนตัวจริงกระโดดโลดเต้นไปมา ท่านเอาผ้าจีวรผืนเล็กมาม้วนแล้วก็โยนลงพื้นผ้าผืนนั้นกลับขยับเหยียดขาแล้วก็วิ่งไปมา กลายเป็นกระต่ายป่าขนฟูสร้างความตื่นเต้นตกตะลึงจนเด็กๆวิ่งไปบอกผู้ใหญ่ว่าหลวงตาวัดขุนทิพย์เล่นฤทธิ์ได้ ชื่อเสียงของท่านที่เคยเงียบหายกลับระเบิดขึ้นราวกับฟ้าผ่ากลางวันแสกๆขากลับจากพิธีจากหลวงตาที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเพียงลำพัง บัดนี้ชาวบ้านนับร้อยต่างกรูเข้ามารุมล้อมบางคนก็แย่งกันแบกเสรียงบ้างก็แทบจะอุ้มท่านขึ้นรถคันหรู ที่เศรษฐีต่างก็แย่งกันขับมาจนถึงกุฏิ ในแวดวงสายกรรมฐานมัชฌิมาเป็นที่รู้จักกันดีว่าแม้แต่หลวงปู่ดูวัดสแกพระอริยสงฆ์ผู้เรืองนามยังให้ความเคารพในคุณธรรมของหลวงปู่โปร่งอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งในพิธีจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดสแกได้เคยเล่าว่าหลวงปู่โปร่งท่านมีจิตที่นิ่งประดุจน้ำในตุ่มที่ไม่มีระลอกคลื่น พลังของท่านรวดเร็วและรุนแรงเหมือนสายฟ้า ท่านเคยเห็นหลวงปู่โปร่งใช้มีดกรีดจีวรของตัวเองจนขาดเป็นทางยาวแล้วเพียงแค่ม้วนพับสลัดผ้าแรงๆผ้านั้นก็กลับมาเต็มผืนเหมือนเดิมต่อหน้าต่อตา เรื่องราวของหลวงปู่โปร่งทิตธรรมโม คือเครื่องเตือนใจชั้นดีว่าของจริงมักจะไม่อวดของอวดมักจะไม่จริงแม้ในปัจจุบันกาลเวลาจะล่วงเลยเริ่มลืมเลือนชื่อของท่านไปตามกระแสวัตถุนิยมและราคาพระเครื่องที่เซียนกำหนด แต่ร่องรอยปาฏิหาริย์ที่ท่านทิ้งไว้ณวัดขุนทิพย์ยังเป็นความจริงที่ฝังรากลึกอยู่ในใจคนอุทัยรุ่นเก่าท่านคือพระผู้บริสุทธิ์ที่เหนือกว่ามายาทั้งปวงเสือซ่อนเล็บที่ยังคงคุ้มครองทุ่งเมืองเก่าอยุธยาด้วยบารมีธรรมอันหาที่สุดมิได้ สุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของหลวงปู่โปร่งทิตธรรมโม อาจจะไม่ใช่การเสกผ้าจีวรให้วิ่งเป็นกระต่ายหรือการต่อจีวรที่ขาดวิ่นให้คืนรูปเดิมแต่คือจิตที่นิ่งสงบไม่ไหวติงต่อคำสรรเสริญและคำนินทา ในยุคที่ความศักดิ์สิทธิ์ถูกตีค่าเป็นราคาเงินตราและบารมีถูกวัดด้วยกระแสในหน้าสื่อเรื่องราวของพระหลวงตาแห่งวัดขุนทิพย์องค์นี้ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าของจริงไม่ต้องป่าวประกาศคมในฝักย่อมตัดเด็กได้เสมอ แม้ร่างของท่านจะละสังขารไปตามกาลเวลาแต่ตบะบารมีและอาคมที่ท่านฝากไว้ในแผ่นดินอยุธยาจะยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อไป หากใครมีโอกาสผ่านไปแถวอำเภออุทัยอย่าลืมแวะไปกราบรำลึกถึงบารมีของท่านที่วัดขุนทิพย์เพราะบางทีพระดีที่คุณตามหามาทั้งชีวิตอาจจะนั่งรอคุณอยู่ในกุฏิไม้เก่าๆที่คุณเคยมองข้ามไปก็เป็นได้ นี่คือบารมีของหลวงปู่โปร่งทิตธรรมโมเสือซ่อนเล็บแห่งทุ่งอุทัยนามนี้จะอยู่คู่กรุงเก่าตลอดไป